วันนี้มาชมมวยไทยในรุ่นน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือ แสนทวีพุ่มพันม่วงมวยไทยอะคาเดมี่ อายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร มาจากประเทศไทย ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน ตูรัตโนบูซอฟ อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร มาจากประเทศรัสเซีย วันนี้ไทยกับรัสเซียเจอกันนะครับ แสนทวีนี่ชกมา สี่สิบสาม ครั้งชนะ สามสิบสาม แพ้ ห้า เสมอ ห้า ส่วนตูรัตนี่ชกมา ยี่สิบเอ็ด ครั้งชนะ สิบเจ็ด แพ้ สี่ ไม่มีเสมอนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะวันนี้เอาแลกหมัดกันอยู่แสนทวีเตะอ้าวตุรัสก็เตะขึ้นเหมือนกันเอาแลกเตะกันอยู่แสนทวีเตะอ้าวรวมหมัดหมัดแลกกันแล้วตอนนี้เริ่มลุยเหมือนกันนะครับแสนทวีเตะตุรัสทีบแสนทวีฟันศอกเตะสามไฟหลังนี่ชนะมานะครับ แสนทวีเอาตุรัสก็ชนะมารวดเหมือนกันนะเป็นมวยประเภทมันหนักแลกหมัดกันอยู่นะครับ ที่โอ้เดินลุยนะครับ ตุรัสตอนนี้พยายามจะเข้าไปใช้หมัดนะครับแสนทวีก็เตะสกัดไว้อยู่อ๋อแลกเตะกันอยู่แสนทวีหมัดสวนมาตุรัสก็เตะแสนทวีเตะสกัดไว้อ้าวตุรัสหมัดเข้าลำตัวโอ้จระเข้ทางโดนหมัดเลยตุรัสหมัดเข้าลำตัวตุรัสหมัดเข้าหน้าตุรัสหมัดเข้าลำตัวเข้าหน้าตุรัสเตะเตะมันเข้าหน้าเข้าลำตัวอ้าวแสนทวีมีอาการแล้วมีอาการแล้วโดนหมัดเอาแทงเขาเอาเขาโอ้แทงเขาทั้งแสนทวีขวางไว้กรรมการแยกมาโอ้แสนทวีมันจะมีอาการแล้วโดนหมัดแสนทวีโดนหมัดเข้าหน้าเข้าลำตัวเลยตุรัสหมัดเข้าหน้าเข้าหน้าเข้าหน้ามันฟันศอกฟันศอกมาเข้าหน้าฟันศอกอ๋อหมัดเข้าหน้าเข้าลำตัวฟันศอกโอ้กรรมการยุติการชกเลยนะครับรับนานไปนะครับไม่ตอบโต้กรรมการก็ยุติเลยนะครับโอ้มีแตกด้วยนะครับแพทย์สนามมาดูอยู่นะครับมีแตกด้วยนะครับมาดูข้างมาโดนยังไงนะครับโอ้สามไฟล่าสุดก็ชนะมาเหมือนกันนะครับแสนทวีวันนี้มาเจอมวยหมัดหนักจากรัสเซียโอ้หมัดเข้าหน้าเข้าลำตัวหมัดเข้าลำตัวมีอาการนะครับทีนี้ตุรัสยำใหญ่เลยนะครับแทงเขาหมัดเข้าหน้าแทงเขาแทงเขาฟันศอกฟันศอกฟันศอกก็แสนทวีมีเป็นฝ่ายรับเลยนะกรรมการเลยยุติการชกไปนะครับเห็นอาการไม่ดีแล้วนะครับก็มาชูมือให้ก็เป็นว่าตุรัสชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับ